กลับมาพบกับรายการคู่หูคู่ Health by สมิติเวชศรีนครินทร์กันต่อนะคะ
เมื่อช่วงที่แล้วนะคะ เราก็ได้รับทราบความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่กันไปแล้วนะคะ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไร ว่าลูกโตตามวัย หรือลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยแบบไหนจะดีกว่ากัน
เท่าที่เคซี่ได้ยินมานะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าอยากให้ลูกเนี่ยโตตามวัยค่ะฝน
สำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการก็ได้เชิญคุณหมอนะคะ มาให้คำตอบในเรื่องนี้ค่ะ นั่นก็คือศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์กิตติอังศุสิงห์ผู้อำนวยการศูนย์การเจริญเติบโตต่อมไร้ท่อและเบาหวานในเด็กโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะถ้าอย่างนั้นเคซี่ขอถามคำถามแรกก่อนเลยนะคะว่าภาวะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วก่อนวัยมันคืออะไรคะ
ภาวะที่การเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วก่อนวัย อันนี้เราพบได้ประมาณหนึ่งต่อ ห้าพัน ถึงหนึ่งต่อหมื่นคน ซึ่งก็ไม่มากนัก อันนี้เป็นสถิติของอเมริกานะครับ และมีเกณฑ์ของเราอยู่ว่า ถ้าหากว่าเด็กผู้หญิงที่มีไตเต้านมเราคลำได้เป็นไตแข็งๆเนี่ยก่อนอายุ แปด ปี สูงเร็ว และถ้าหากว่าเอ็กซเรย์อายุกระดูกแล้ว อายุกระดูกมากกว่าอายุจริงเกินหนึ่งปี เข้าข่ายอันนี้ คือสำหรับภาวะเอ่อเป็นสาวเร็วประจำเดือนมาเร็วเนี่ยเราพบมากขึ้นในช่วงประมาณ หก ปีที่ผ่านมา จะเริ่มเป็นสาวตามอายุที่ควรจะเป็นก็คือประมาณ แปด ปีถึง เก้า ปี เริ่มมีไตเต้านมเหมือนกัน และก็สูงเร็ว แต่ถ้าหากว่าเราติดตามไปภายในเวลา หก เดือนนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยก็คือมีการเพิ่มขนาดของไตเต้านม สูงเร็วอย่างผิดสังเกต และถ้าหากว่าไปเอ็กซเรย์อายุกระดูกแล้ว อายุกระดูกจะเกินอายุจริงมากกว่า หนึ่ง ปี
คุณหมอคะ และภาวะโตเป็นสาวเร็วประจำเดือนมาเร็ว มันคืออะไรคะ
ทำไมถึงเรียกว่าภาวะเป็นสาวเร็วประจำเดือนมาเร็ว เพราะเหตุว่าถ้าหากว่าการเป็นสาวเนี่ยเนื่องจากฮอร์โมนเนี่ยหลั่งมาจากต่อมเอ่อรังไข่เนี่ยนะครับมากและก็รวดเร็วก็มีโอกาสที่จะทำให้มดลูกโตและก็มีประจำเดือนมาเร็วได้สำหรับภาวะนี้พบได้ในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครับ ผู้ชายเนี่ยพบได้เหมือนกัน ก็คือถ้าเราติดตามไปภายในระยะเวลาหกเดือนเนี่ยเด็กมีการเพิ่มขนาดของลูกอัณฑะมีการปรากฏของขนบริเวณหัวเหน่าและเอ็กซเรย์อายุกระดูกก็ไปเร็วเหมือนกัน อันนี้ก็เข้าข่ายแต่พบน้อยกว่าผู้หญิงนะครับเอายกตัวอย่างนะฮะว่าเป็นที่เรายอมรับกันดีแล้วว่าถ้าหากเอาฮอร์โมนที่มากเกินไปแล้วยาวนานไม่ดี เพราะในอนาคตอาจจะจะมีอันตรายต่อเต้านม และก็มดลูกเป็นเนื้องอกได้ในอนาคต แล้วก็ถ้าหากว่ามีประจำเดือนมาแล้วแน่นอน เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์แล้ว คุณพ่อคุณแม่ต้องห่วงเป็นพิเศษนะครับ ก็มีข้อเสียหลายอย่าง มีข้อควรระวังหลายอย่างที่ไม่ดีครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยนะเป็นหลักความจริงอยู่ที่ว่าถ้าเด็กผู้หญิงที่อวบและอ้วนเนี่ยจะเป็นสาวเร็ว แต่ผู้ชายที่อวบและอ้วนไม่ไม่ไม่แตกต่างกันนะฮะ เด็กผู้ชายที่อวบและอ้วนเนี่ย จะอาจจะเข้าสู่วัยรุ่น ตามเกณฑ์ปกติหรือช้าตรงกันข้ามกัน ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงก็คือถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่สูง แล้วก็ปรากฏว่าลูกสาวเนี่ยอวบและอ้วน นะครับ ต้องสนใจเป็นพิเศษ เวลาที่ไปปรึกษากับคุณหมอ อาจจะเป็นกุมารแพทย์หรือกุมารแพทย์ต่อมไร้ท่อเนี่ย คุณหมอช่วยดูหน่อยสิว่าลูกเนี่ยมีไตเต้านมหรือยังเริ่มเป็นสาวหรือยัง ผมว่าในการที่ไปตอนอายุประมาณสักหกปีเป็นต้นไปเนี่ยแหละครับ ก็เป็นสิ่งที่จะปรามได้ หรือเราสามารถจะให้การวินิจฉัยได้ ในในระยะเริ่มต้น เด็กบางคนอาจจะบ่นว่ามีเจ็บหน้าอก ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ ก็ต้องพาไปพบกุมารแพทย์ต่อมไร้ท่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะฝากไว้นะครับ ถ้าหากว่าเด็กผู้หญิง ที่มีไตเต้านมและสูงเร็วเนี่ย ก่อนอายุหกปี มักจะมีความผิดปกติแฝงอยู่ในร่างกาย ต้องมาพบกุมารแพทย์ต่อมไร้ท่อ และก็ต้องได้รับการตรวจค้นอย่างละเอียด เพื่อหาเหตุ และก็ถ้ามีวิธีที่แก้ไขได้ก็รีบแก้ไขซะตั้งแต่ระยะต้นนะครับ
คุณหมอคะ และภาวะโตเป็นสาวเร็ว ประจำเดือนมาเร็ว มันคืออะไรคะ
การที่ถ้าหากว่าเด็กนั้น เป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัย ก็หมายความว่า เขาจะเริ่มเป็นสาวเร็ว ประจำเดือนก็จะมาเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงที่ออกมามาก เป็นตัวการเร่งอายุกระดูก ทำให้กระดูกปิดและหยุดโตได้ เพราะฉะนั้นในอยากจะเน้นนิดหนึ่งนะฮะก็คือว่ากรณีที่เป็นสาวก่อนวัยเนี่ยมันมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็หมายความว่าฮอร์โมนออกมาอย่างต่อเนื่อง การติดตามในช่วงสามเดือนและหกเดือนเห็นชัดก็คือมีการเพิ่มขนาดของเต้านมนะฮะอัตราเพิ่มความสูงเนี่ยก็จะเร็วขึ้น ในกรณีนี้ล่ะถ้าเราไปดูอายุกระดูกอายุกระดูกก็จะเพิ่มเร็วด้วยเพราะฤทธิ์ของเอสโตรเจน นะแต่อีกกรณีหนึ่งก็คือถึงแม้ว่าวินิจฉัยได้เป็นสาวก่อนวัย แต่เวลาเราติดตามไปแล้วเราแปลกใจจริงๆว่าในช่วงประมาณสักหกเดือนเนี่ย ขนาดของไตเต้านมนั้นเพิ่มน้อย อัตราเพิ่มความสูงนี่ก็ไม่ได้สูงจนน่าตกใจ กรณีนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรับการรักษา แล้วก็มักจะไม่มีผลต่อความสูง ในกรณีที่ฮอร์โมนออกมาเยอะเท่านั้นที่อาจจะทำให้ตัวเตี้ยนะฮะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่สูง เช่นคุณพ่อสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คุณแม่สูงไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนอย่างนี้ ก็ลูกก็มักจะไม่สูงอยู่แล้ว และถ้าหากว่าฮอร์โมนเพศออกมาเยอะเนี่ยกระดูกมันปิดเร็ว ก็จะมีผลต่อความสูงในตอนเป็นผู้ใหญ่แน่นอน อันนี้เราจะสนใจเป็นพิเศษนะครับ
หมอครับส่วนใหญ่นี่เด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงครับที่จะเป็นสาวหรือว่าเป็นหนุ่มก่อนวัยอันควร
ถ้าหากว่าดูในกรณีของเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยอันสมควรเนี่ย ผู้หญิงพบมากกว่าผู้ชาย นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่ทราบสาเหตุเนี่ย ผู้หญิงอาจจะมากกว่าผู้ชาย แปดถึงสิบ เท่า แต่ถ้าจะถามว่า เอ่อ เป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยแล้วมีความผิดปกติ ในร่างกายพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง แต่ถ้าหากว่าเด็กผู้หญิงที่เริ่มเป็นสาวก่อนอายุ หก ปี อันนี้น่าห่วง เพราะส่วนใหญ่มักจะมีความผิดปกติแฝงอยู่ ต้องได้รับการแก้ไข
ผิดปกติยังไงบ้าง
เช่นอาจจะมีเนื้องอกที่ต่อมใต้สมอง หรือในส่วนของสมอง หรือว่ารังไข่มีถุงน้ำ หรือเป็นเนื้องอก เป็นได้ครับ ถ้าหากว่า เอ่อ เริ่ม เป็นสาวก่อนวัย เมื่ออายุยังไม่ถึง หก ปี
ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่ถ้าหากว่าประมาณสัก เจ็ด ปีถึง แปด ปีแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีความผิดปกติแฝงอยู่ ตรวจไปแล้วก็ไม่พบอะไรผิดปกติ ถือว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยโดยไม่ทราบสาเหตุ
และเราจะเริ่มสังเกตลูกของเราได้อย่างไรว่าเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้ว อายุประมาณเท่าไหร่คะคุณหมอ
ก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เพราะตามปกติแล้วเนี่ยสถิติของเด็กไทยเนี่ยถึงแม้ว่าไม่มีงานวิจัย ทั่วประเทศ มีงานวิจัยเป็นหย่อมๆ ในโรงเรียนบ้างทางภาคใต้อะไรบ้างเนี่ยก็พบไว้เลยว่าในเกณฑ์ปกติเด็กผู้หญิงที่มีไตเต้านมเริ่มเป็นสาวเนี่ยนะฮะ อายุจะประมาณ เก้า ปีถึง สิบ ปี อันนั้นก็ถือว่า เอ่อ เอ่อ รับได้นะฮะ แล้วก็ไม่เร็วจนเกินไป แต่ทีนี้ถ้าหากว่า เอ่อ คุณแม่มีประจำเดือนมาเร็ว นะ หรือว่าลูกออกมาตัวเล็กระหว่างตั้งท้องเนี่ย อาจจะเป็นได้สองอย่างคือ น้ำหนักของคุณแม่เนี่ยเพิ่มน้อย หรือน้ำหนักตัวของคุณแม่เพิ่มเยอะ แต่ทำไมมันไม่ผ่านไปที่ตัวลูก อาจจะมีปัญหาที่รกก็ได้ที่ไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ย ก็สนใจเป็นพิเศษ อันที่สองก็คือว่าประเพณีการเลี้ยงดู ตั้งแต่เล็กนะฮะ ต้องหัดให้เด็กเนี่ย รับประทานผักผลไม้ เพราะการรับประทานผักผลไม้แล้วเนี่ยจะป้องกันไม่ให้เด็กอ้วนได้ นะอันที่สามก็คือว่า ประเพณีที่การเลี้ยงดูแบบ ให้อ้วนตุ้ยนุ้ย อย่าลืมนะฮะการเลี้ยงดูเด็กเนี่ยเราไม่ใช่ชั่งกิโลขายนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กที่อวบและอ้วนแล้วจะเป็นสาวเร็วเพราะฉะนั้นประเพณีต้องพึงระวัง ถ้าหากว่ามาประมาณสักหกปีไปแล้วค่อนข้างตุ้ยนุ้ยเนี่ยผมว่ามาตรวจ กับกุมารแพทย์ต่อมไร้ท่อเสียก่อนให้มั่นใจแล้วหลังจากนั้นไม่มีอะไรก็ติดตามเป็นปีก็ได้หกเดือนก็ได้ นะครับมีอะไรก็จะแก้ไขได้โดยรวดเร็ว
อืมเรียกได้ว่าถ้าเรารู้ล่วงหน้านะคะก็จะส่งผลดีต่อลูกของเราในอนาคตนะคะเคสซี่
ค่ะแล้วช่วงหน้านะคะคุณหมอก็จะมาบอกค่ะว่าถ้าลูกหลานของเรามีอาการโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยอันควรเนี่ยแม่ๆอย่างเราจะมีวิธีการรักษาได้อย่างไร
ติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ
เป็นสาวเร็วประจำเดือนมาเร็วเนี่ยอันที่หนึ่งก็ปัญหาทางด้านของพันธุกรรม เช่นคุณแม่ มีประวัติว่ามีประจำเดือนตั้งแต่อายุประมาณสิบปีสิบเอ็ดปี หรือสิบสองปีในอดีตอย่างนี้เราถือว่าเร็ว